ผมนี่ต้องถามรัฐบาล ในขณะที่ทหารไทยรบได้เปรียบ คุณไปยอมรับเจรจาหยุดยิงได้อย่างไรอะในขณะที่ไทยรบได้เปรียบ รุกคืนพื้นที่ที่กัมพูชาเคยยึดครอง แต่คุณวิ่งไปที่มาเลเซีย ไปยอมรับเงื่อนไขเจรจาหยุดยิง รัฐบาลเช่นนี้เนี่ยขายชาติไหมแล้วพี่น้องครับ ไอ้คนที่ไปคุย3คน1ซุนมาเน็ต2อันวา3ภูมิธรรม หลังของ3คนหน้าสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลย หน้ามันเหมือนทักษิณชินวัตรนะก็ฮุนมาเน็ตก็เป็นลูกชายเพื่อนรักของทักษิณลูกชายของฮุนเซน อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียประธานอาเซียน ปัจจุบันคนมาเลเซียลงถนนไล่กันเป็นหมื่น อันวาอิบราฮิมตั้งทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ภูมิธรรมเวชยชัยไม่ต้องพูดถึงมองหน้าไปก็หน้าสี่เหลี่ยมทันทีเลย ดังนั้นไอ้ปาหีที่ไปคุยกันที่มาเลเซีย ในขณะที่ไทยกำลังได้เปรียบในการสู้รบในการปกป้องอธิปไตยของไทยอย่าลืมนะครับ ผมย้ำเสมอเมื่อวานก็ย้ำนี่คือการปกป้องอธิปไตยของชาติ เอาคืนในพื้นที่ที่กัมพูชาแอบมาติดตั้งแอบมาตั้งฐานส่งกำลังบำรุงมาตั้งฐานทัพทหารเขาก็รอจังหวะนี้มานานในการที่จะขอคืนพื้นที่ประเทศไทย ด้วยเงื่อนไขอัตราแผนที่1 ต่อ 50,000 แม่ทัพภาคที่2ท่านก็พูดมาโดยตลอดว่าพื้นที่ที่ทหารไทยถือครองมาอยู่คือพื้นที่อัตราส่วน1 ต่อ 50,000 แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้น3ข้อที่ไปตกลงกัน3คนก็อ้างจีนและสหรัฐเป็นคนช่วยประสานงาน ผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่ภูมิธรรมบินไปในขณะที่ทหารไทยได้เปรียบซุนมาเน็ตถ้าอยากหยุดยิงต้องบินมาขอขมาที่ประเทศไทยเราต้องถือกำลังข่มทางการเมืองเหนือกว่าเขาด้วยก็ในเมื่อกำลังข่มทางทหารเราเหนือกว่าแต่การเมืองเรากลับอ่อนแอกว่า ผมจึงไม่เข้าใจว่าภูมิธรรมเวชยชัยคิดอย่างไรกำลังข่มทหารรบเหนือกว่า แต่ฝ่ายการเมืองกลับทำตัวอ่อนแอกว่าบินไปรับเงื่อนไขหนึ่งหยุดยิงพอเข้าใจได้หยุดยิงหลังเที่ยงคืนพอเข้าใจคำหมายนี้ได้ แต่ความหมายคือว่าอาจจะมีการไม่หยุดยิงจริงก็ได้เพราะกัมพูชามันเจ้าเล่ห์มาโดยตลอด